คือไม่เห็นด้วยกับการ มีบ่อนการพนันถูกกฎหมาย เพราะมีปัญหาด้านสังคมตามมาแน่นอนนะเพราะแต่อดีตมาแล้วเราก็เห็นว่าการพนันเป็นสิ่งไม่ดีอ่ะ แล้วในอดีตเคยมีการคนติดพนันกันมาก จนเราต้องมีการยกเลิกไม่ให้มีบ่อนการพนันในประเทศ มานานแล้วแล้วการที่กลับมาใหม่เนี่ยก็กลัวว่าจะเกิดปัญหาสังคม ทำให้คนเป็นหนี้เป็นสินนะนะฮะไปไม่ไหวหรอก
ตรงนี้คือเป็นจุดยืนของพรรคพลังประชารัฐเลยใช่ไหมคะ
ใช่เป็นปัญหาเรื่องสังคมเป็นหลักนะส่วนเรื่องที่สองคือเรื่องปัญหาเศรษฐกิจอะไร ก็คือมันก็ทำให้คน อาจจะเสียรายได้ใช่ไหมเป็นหนี้ครัวเรือนมากขึ้น ปัญหาอาชญากรรมก็จะตามมาอีกนะครับซึ่งอันนี้เราคิดว่า ไม่อยากให้คนไทย มอมเมากับการพนันอ่ะหลักการเป็นเรื่องนั้นมากกว่า
แต่ก็บอกว่าอันนี้คือเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ
เราคิดว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจมีอีกหลายวิธีนะครับโดยเฉพาะเรื่องการท่องเที่ยวเมืองไทยก็มี สถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามที่ดีอีกเยอะก็มาส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวครับดึงดูดคนมาเที่ยวให้มากกว่าเดิมมันทำได้โดยไม่จำเป็นต้องมีคาสิโน
ตรงนี้เขาเปรียบเทียบกับสิงคโปร์แล้วเขาบอกว่าคาสิโนเป็นแค่ส่วนหนึ่งแล้วก็อาจจะแค่สิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่อ่ะเพราะมันจะเป็นจุดขายเป็นจุดดึงดูด
อันนั้นจะไปหลอกชาวบ้านเลยครับคือกฎหมายทั้งฉบับพูดถึงการตั้งคาสิโน เพราะคาสิโนคือหัวใจของ Entertainment Complex รายได้กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากคาสิโนมาจากบ่อนการพนันนะครับพูดแล้วเหมือนหลอกตัวเองหลอกจนชาวบ้านก็งงไปด้วยนะครับจริงๆทั้งเรื่องนี่คือการเปิดคาสิโนครับ Entertainment Complex เป็นเพียงชื่อที่เอามาแอบอ้าง
ตรงนี้เหมือนกับว่าหลายพรรคเองก็มองว่าควรจะทำประชามติถามชาวบ้านไหมเพราะว่าในนโยบายของรัฐบาลนี่ก็นโยบายในตอนหาเสียงมันไม่มีเลย
อ๋อนี่จะไปทำเลยครับทำไปก็ไม่ผ่านเสียเวลาเปลืองงบประมาณ นะครับ
มองว่ามันจะเกิดขึ้นได้ไหมคะเพราะเหมือนว่ารัฐบาลเนี่ยแบบก็คือแบบต้องการที่จะให้มันเกิด
เออเอาก็แน่ครับรัฐบาลเขาอยากให้เกิดอยู่แล้วนะครับเพราะเขาก็อาจจะมองว่า ส่งเสริมเศรษฐกิจของเขานะครับ ของเขานะฮะไม่ใช่ของประเทศนะครับ
ก็แปลว่ามันมีบางคนบางกลุ่มได้ผลประโยชน์จากเรื่องนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เรื่องนี้มีคนที่เห็นด้วยอยู่แล้วที่เขาได้ประโยชน์จากเรื่องเหล่านี้นะครับแต่ในฐานะที่เรามองในภาพรวมของประเทศเนี่ยเราคิดว่าการพนัน คาสิโนที่ถูกกฎหมายเนี่ยผมว่ามีโทษมากกว่าที่จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติของเรานะครับ
เมื่อกี้ลุงป้อมได้สั่งอะไรในที่ประชุมเรื่องนี้ค่ะ
อ๋อก็ประชุมกันนะครับกรรมการบริหารพรรคก็มีมติว่าไม่เห็นชอบกับพรบ Entertainment Complex
ลุงป้อมสั่งอะไรไหมคะ
แล้วตรงนี้จะเป็นเสนอญัตติในที่ประชุมสภาอะไรอย่างนี้ไหมคะกรณีที่ว่าไม่เห็นชอบเนี่ย
มันเดี๋ยวอยู่ที่ตอนกฎหมายเข้าไงใช่ไหม ก็กฎหมายเข้าสภาแล้วก็ต้องมาลงมติกันนะครับส่วนการเคลื่อนไหวนอกสภาก็คงเป็นเรื่องของ ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องครับทุกกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยคงออกมาคัดค้านกัน